สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ ในการเรียนรู้ที่หกนะคะ เรื่องเสียงและการเคลื่อนที่นะคะอ่ะเดี๋ยวชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการเกิดเสียงนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูก็ได้มีแบบทดสอบนะคะ มาให้เด็กๆได้ ลองทำกันดูนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ข้อใด คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นกอไก่ฟ้าร้องขอไข่สุนัขเห่าคอควายเสียงปรบมืออ่ะ ข้อไหนคะคือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่ะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะก็คือข้อคอควายนะคะคือเสียงปรบมือ ต่อไปข้อที่สองเสียงข้อใดคือเสียงที่สัตว์สร้างขึ้นนะคะข้อใดคือเสียงที่สัตว์สร้างขึ้นกอไก่เสียงลม ขอไข่คำรามคอควายคลื่นทะเลอ่ะข้อไหนคะคือเสียงที่สัตว์สร้างขึ้น อ่ะ ข้อสองนะคะก็คือขอไข่นะคะเสียงคำคำรามนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อใดคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นข้อใดคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นกอไก่เสียงลม ขอไข่ ไก่ขัน คอควายตีกลอง อ่ะข้อไหนคะคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้น อ่ะเสียงที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ ก็คือเสียงเสียงลมนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่เขาบอกว่าฟ้าร้องคือเสียงที่เกิดจากสิ่งใด ฟ้าร้องคือเสียงที่เกิดจากสิ่งใดกอไก่ เสียงจากมนุษย์ ขอไข่เสียงจากสัตว์ คอควายเสียงจากทะเลเอ้ยเสียงจากธรรมชาติอ่ะ เสียงฟ้าร้องนะคะคือเสียงที่เกิดจากอะไรอ่ะเสียงจากอะไรคะ อ่ะก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ อ่ะข้อที่ห้า ดีดกีตาร์ อ่ะการดีดกีตาร์หรือเล่นกีตาร์นะคะคือเสียงที่เกิดจากสิ่งใด กอไก่เสียงจากมนุษย์ ขอไข่เสียงจากสัตว์ คอควายเสียงจากธรรมชาติอ่ะการเล่นกีตาร์นะคะคือเสียงจากอะไรอ่ะคือเสียงจากอะไรคะ เสียงกีตาร์นะคะหรือการดีดกีตาร์คือเสียงที่เกิดจากมนุษย์นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูความหมายของการเกิดเสียงนะคะการเกิดเสียง เสียงนะคะเกิดจากการสั่นของวัตถุ วัตถุที่ทำให้เกิดเสียงนะคะจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงซึ่งจะมีทั้งแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติและแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่ะเสียงนะคะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทางนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือความหมายของการเกิดเกิดเสียงนะคะ มาดูตัวอย่างเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะเสียงที่เกิดจากธรรมชาติก็คือเสียงลมพัดนะคะ ถัดไปนะคะ ก็คือเสียงจากคลื่นทะเลนะคะ ต่อไปอันนี้คือภาพน้ำตกนะคะก็คือเสียงของน้ำตกนะคะ อ่ะอันนี้นะคะ ถัดไปก็คือเสียงของฟ้าร้องนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือเสียงฝนตกนะคะเสียงเหล่านี้นะคะที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมานะคะก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ อ่ะถัดไปนะคะเรามาดูเสียงที่เกิดจากมนุษย์นะคะเสียงที่เกิดจากมนุษย์มีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ อย่างเช่นเสียงพูดคุยเวลาเราพูดคุยกันนะคะอันนี้คือเสียงที่เกิดจากมนุษย์อ่ะเสียงปรบมือนะคะเสียงปรบมือ อ่ะเสียงร้องไห้นะคะเสียงร้องไห้ อ่ะเสียงตีกลองนะคะ หรือจะเป็นเสียงจากการดีดกีตาร์นะคะเสียงจากการดีดกีตาร์เสียงที่เกิดจากมนุษย์นะคะมีมากมายหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงแตรรถเสียงกริ่ง อ่ะเสียงอะไรอีกคะเสียงของโทรศัพท์เสียงของโทรทัศน์ใช่ไหมคะอันนี้คือเสียงที่เกิดจากมนุษย์นะคะ ต่อไปนะคะคือเสียงที่เกิดจากสัตว์นะคะเรามาดูนะคะเสียงที่เกิดจากสัตว์นี่คือมีอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นเสียงของนกร้องนะคะเสียงนกร้อง เสียงของเสือคำรามนะคะนอกจากจะมีเสียงนกร้องยังมีเสียงสุนัขเห่าเสียงแมวเสียง กบ เสียงอะไรคะ เสียงหมูใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเสียงที่เกิดจากสัตว์นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปอ่ะเรามาดูนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วนะคะคุณครูก็มีเกมเล็กๆน้อยๆนะคะมาให้นักเรียนได้ร่วมเล่นนะคะอ่ะมาดูนะ มาฟังเสียงแรก เสียงที่คุณครูจะเปิดให้ฟังนี้คือเสียงอะไรแล้วให้นักเรียนทายดูนะคะว่ามันคือเสียงอะไร อ่ะเสียงนี้คือเสียงอะไรคะอ่ะฟังอีกรอบ อ่ะเสียงนี้ก็คือเสียง เสียงแมวใช่ไหมคะเสียงแมว อ่าถัดไปนะคะเสียงถัดไปอ่ะมาดูเสียงอีกเสียงหนึ่ง อ่าเสียงนี้คือเสียงอะไรคะ เสียงนี้ก็คือเสียง อ่าเสียงเด็กร้องไห้นั่นเองนะคะคือเสียงเด็กร้องไห้ อ่ะมาดูอีกนะคะ อ่ะ เสียงนี้คือเสียงอะไรเอ่ย เสียงของฟ้าร้องใช่ไหมคะ อ่ะและเสียงนี้ล่ะคะคือเสียงของเสียงปรบมือนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือการเกิดเสียงนะคะการเกิดเสียง อ่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการบ้านนะคะเรามาสรุปกันก่อนนะคะเสียงนะคะ ที่อยู่รอบตัวเรานะคะจะเกิดเสียงอยู่ตลอดเวลานะคะทั้งเสียงจากธรรมชาติก็อย่างเช่นเสียงลมพัดเสียงคลื่นทะเลเสียงน้ำตกและเสียงจาก การกระทำของมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะอย่างเช่นเสียงการพูดคุยเสียงปรบมือเสียงนกร้องนะคะ เสียงนะคะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างสิ่งมีชีวิต นะคะอ่ะ อันนี้ก็คือการเกิดเสียงนะคะมาดูการบ้านนะคะการบ้าน การบ้านเขาให้นักเรียนนะคะใส่คำตอบให้ถูกต้องว่าเสียงใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติและเสียงใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์และสัตว์สร้างขึ้นนะคะมาดูคำแรกคำแรกคือเสียงของไมโครโฟนไมค์ที่เราใช้ร้องเพลงหรือเอาไว้พูดนะคะคือเสียงไมโครโฟนเสียงที่สองคือเสียงลมพัด เสียงที่สามคือเสียงรถยนต์ เสียงที่สี่คือเสียงทะเลอ่าเสียงคลื่นทะเล เสียงที่ห้าคือเสียงช้างร้องเสียงที่หกคือเสียงฟ้าร้องอ่ะเสียงที่เจ็ดคือเสียงกบ เสียงที่แปดนะคะก็คือเสียงตีกลองและสุดท้ายนะคะก็คือเสียงของน้ำตกนะคะ อ่ะอันนี้นะคะก็คือเสียงให้นักเรียนเลือกคำตอบใส่ลงไปให้ถูกต้องนะคะโดยเขียนคำตอบลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการทำในลงในสมุดนะคะก็คือหัวข้อเลยคือการเกิดเสียงการเกิดเสียงแบ่งออกเป็นสองประเภทใช่ไหมคะก็คือเสียง อ่าเสียงที่เกิดจากธรรมชาติแล้วก็เสียงที่เกิดจากมนุษย์และสัตว์สร้างขึ้นอ่ามาดูเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะเสียงที่เกิดจากธรรมชาติมีอะไรบ้างก็ให้นักเรียนย้อนกลับไปดู คำที่คุณครูได้กำหนดมาให้นะคะว่าเสียงอะไรที่เกิดจากธรรมชาติเมื่อนักเรียนเขียนแล้วคำไหนที่นักเรียนเขียนแล้วนะคะก็ให้กากบาทหรือ คำไหนที่เขียนแล้วก็ติ๊กถูกเอาไว้ในลงในสมุดนะคะเพราะว่าเพื่อจะได้ไม่ต้องเขียนซ้ำนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ